อั้มพกเคมีเฟื่อนมากมาให้กำลังใจไม่ห่าง มีโมเมนต์ชวนลุ้นความมุ้งมิ้งกันกลางตลาด พอหลังจากที่อั้มทุ่มเททำตลาดนั้นก็ได้เห็นถึงความเคมีเคใจระหว่างอดีตคนรัก หลังจากที่อั้มเสร็จสิ้นการให้สัมภาษณ์ก็มีซีนที่หลายคนอดโฟกัสไม่ได้ เมื่อไฮโซพกเข้ามาพูดคุยด้วยอยู่พักใหญ่ ก่อนที่อั้มจะแยกตัวไปเดินชมตามบูธต่างๆภายในงาน ก็ทิ้งไว้เพียงโมเมนต์ชวนจิ้น เรียกได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่หลายคนเชียร์ return เพราะก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์เบาๆระหว่างอั้มกับพกที่แฟนๆแห่ส่องความมุ้งมิ้งกันกลางตลาดอั้มอั้มว่าตอนนี้สถานะของทั้งคู่คืออะไร เพราะว่าในช่วงที่เพิ่งออกงานเปิดธุรกิจตัวใหม่ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการที่มาร่วมในงานตลาด รวมทั้งมาให้กำลังใจสาวเจ้าตัวด้วย แต่ก็ไม่วายได้เห็นภาพที่ทำเอาแฟนๆนั้นลุ้นหนักมาก ที่ FC ต่างได้แชร์คลิปในโซเชียล เมื่อไฮโซพกก็ได้มางานนี้ด้วย แถมยังมีช็อตพูดคุยกินอาหารต่างๆด้วยกัน โมเมนต์มุ้งมิ้งก็ทำเอาแฟนๆนั้นแห่ฟิน แห่ลุ้นอยากให้ทั้งคู่นั้น return ต่างคอมเมนต์กันแบบรัวๆ